เฮ็ดให้บรรพบุรุษ เออแล้วอันนี้รวมกันนี่เด้เฮ็ดหยังนี่นะ
ฮะ
ที่ที่ที่มาเฮ็ดรวมกันนี่เด้
อันนี้เห็ดใบเกบะ
โอ้แค่บ้า แต่ว่าต่างต่างครอบครัวก็สิเฮ็ดอยู่แล้วติ
เกบะ เออต่างครอบครัวก็เห็ดบ้านผู้ใดมีศรัทธาก็เฮ็ด
เออเฮ็ดถวายหลวงปู่คำตันแล้วก็เฮ็ดให้บรรพบุรุษ
เออฮาวายพระเออเฮ็ดฮาวายบรรพบุรุษเฮ็ดฮาวายพระสงฆ์
อ๋อ ที่พ่อพี่แม่พูนตายไปแล้วว่าติ ปราสาทผึ้ง อันนี้คือบ่ทันได้ใส่ผึ้งเทียติกรรมนี่นะบ่บ่ใส่ดอกผึ้งเทีย
เหลืออะไรโอมทีเนี้ย
เออ อันนี้มันอย่างเนี้ยดอกไม้ตีนี้นะนะ
เหลือกี่อัน
ไออันนี้เอิ้นตะปูครับ
เหลือ
อันนี้เอิ้นยวงครับ
เหลือกี่อันเหลือกี่อัน
เอ อ อันนี้เอาตะปูเนี่ยไปเสียบติ
เสียบไอ้ต้นหึงต้นเหียนไอ้พึ่งที่ติดไอ้หลังคานะครับ
โอ้เอากระเพิ่งกับดอกเพิ่งกับสิใส่มึงนี่
เอาเสียบตรงกลางแผ่นพึ่งครับ
เออ
ใส่เกสรมันก็เอาขี้มิ้นใส่
เสียบตรงกลางก็ได้
เอาขมิ้น
เออให้มันเลี้ยง
ใส่หอมครับ
ขี้มิ้นก็ได้
มันเลี้ยงติ
มันจะได้งาม
อันนี้เดี๋ยวยวงนะใส่หลักเก
ไอ้ลาไอ้
เกแบบใด
เสียบหลายเสียบ
เสียบลายเสียบ
กับกล้วย
กับกล้วยครับ
อื
เบิดแล้วพอเดี๋ยวครบแล้ว
ม
บอกอะไรกันนะใส่ยวงใส่พวกไหนไปบอกเราพวกนั้นเลยไปด้วยบอกเราเลย
เออ บอกแม่มามาห้าโอมแม่มาห้าโอมมาบอกแม่
มาไปพวกเราไหม
แหมยวงก็เฮ็ดได้
โอ้ยวง
ยวงนี่
โอ
ผมเราส่งมือส่งคืนยอมกับตะปู
้ ยวงติ
อืม
กันมันรุดเนี่ยติ
เออยวงก็เป็นเป็น
เออเห็นสิ่งเก่าอยู่เนี่ย
อืม
ธรรมชาติจริงๆใส่ลวดใส่ตะปูก็ได้
นางจะ
ใส่
อ๋อ
เจ็บคน
เข้าเฮ็ด
อันนี้เฮ็ดแบบเก่าเนาะแต่โบราณเนาะ
โบราณ โบราณ
เอาวัสดุธรรมชาติหมดเลย เฮ็ดต้นผึ้ง ต้นปราสาทผึ้งถวายหลวงปู่คำตันครับผม เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านก้างปลา อันนี้เด้เสานี่เด้
เศร้ายังไงนะ
โอ้ เสายังอ่ะ
เต้าก็เป็นยอด
รักเงิน
มองเสียบเงินเสียบ
เสียบเงิน
โอ้
เสียบเงิน อันนี้จะเป็นกง
โอ้เป็นกง
กงห้อยคล้องใส่แล้วก็เสียบเงิน
อ้าวคันกวยกันนี่เป็นเศร้าเข้าพระเยซูเลยเด้นะกันกวย <laughs> โอ้เออเออสนี้
เสียบเงินเสียบคำ
เสียบเงินเสียบทอง
ส่งส่งห้องไปท่านแล้วครับ
อ๋อ
ผมไม่เอา
ไม้คันเบ็ด
แต่ว่ายอดสุดๆนี่คือเงินครับ
สุดยอดเลยติ
<laughs> เออให้เงินมาเสียเสียบมาติ โอ้เป็นแบบ โบราณแต่เก่าเนาะ
ว่าขันเบาได้มันก็บ่ไหวว่าเบาข้างในเบาหนักของเขาอยู่เนี่ยนี่ขันละว่าเอาน้อยที่
เอาแล้วเราเกตซ่องต้นชนิดนะอม ซ่อมต้นนี้ไม่เข้ามาซะเลย
สำนักการอยู่โรงเรียนบ่ได้ให้ครูน่ะ
หนึ่งเป็นต้นนายกอันหนึ่งต้นผู้ใหญ่บ้าน
โอ
เป็น้บ้าบนไว้แต่ปีแล้ว
โอ้ห้อง
สำเร็จ
ห้อง ห้องบะแกบะแกบนนายก
แก้บ้านแก้บน
ของกับผู้ใหญ่บ้าน
ที่แยกกันต่างหาก
แล้วนี้ของไทยบ้านก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันต่างหาก
ไฟเฮ็ดมันต่างหากครับ
อ๋อ
ต้นอุหิตกับบ่อุหิต ต้นแก้บ้านนี่เข้าไปในโบสถ์
อ๋อโอ้ยคนคนสวยครับคนสวย
สวย
อันนี้เบิ่งต้นเพิ่งก่อนครับเบิ่งต้นปราสาทเพิ่งก่อน อันนี้บ่หันแล้วดีแท้เนาะ
ครับผม
โทษทานนะครับ
อ๋อ
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้แล้วเอาแล้วดอกเพิ่งเนี่ยนะบ่ใส่ฮะ
อ๋อต้องมี
ไปแต่งอีกก่อนครับ
โอ้
เอาไปเอามอเลยเด้อ
ต้นใหญ่ๆจะมีสองต้นต้นเพิ่นเอาไปแก้บะแก้บน นายกของนายกของกับพ่อผู้ใหญ่ศรีไพรครับผม
ลายครับเป็นลายให้ลายมัน
อืม
ใส่ปนกัน
ฮะ
ใส่ปนกันมาได้มี ทางใส่มัน
โอ้
เอินไหลนกน้อย
ลายนก
ไหลนกจิก
อืม
อันนี้เอิน ลายสร้อยซ่าตีนเตาก็ได้ ลายสร้อยซ่าลายเซิงซ้ายปันหลวงปันสาย
อืมปันลมปันสาย
ลายสร้อยซ่าลายตีนเตา ลายนกน้อยอันนี้เอินโง
อะไรก็
อันนี้เอินโงนะครับ
โง่
โซฟาน่ะ
อืม
บ้านเราเอินโง
อืมโซฟาโบ๊ทนั่นติ
ครับผม เอินโง
โง่
ทางที่ตักเด็ด เด็ด
<laughs> แดดเลยงูติสร้างว่าแต่ว่า
โง่คนอยู่ใต้โง่ไม่อยู่เพิ่น
เออ โอ้คนอยู่ใต้งูมาอยู่ถึง นี่เป็นลักษณะต้นไผ่
ไปไปแต่งตัวคนนี้จังเลยก่อนเด้อ
แต่เพิ่งอันเพิ่งเพิ่งไก่เสี่ยวใส่อีกยุนบ่
ครับ
เบิ่งต้นเพิ่งหน่อยบัดเนี่ย
เอากระพง
โอ้
มันเพิ่งอะไรเอา
อันนี้เคียงฟอนที่นี่นะ
จ้าเคียง
โอ้ใส่เงินพร้อม
ฮานีจ้าฮานีจ้าพี่พรจังซีค่ะ
หนัง <laughs> นางลำนางฟ้อนก็เลี้ยงอุยหุยดีแล้ววะเนาะ
เลี้ยงหุย
เออสุกปั่นทองใช่ไหมเนาะ ต้นไผ่ต้นมันตีนี่นะ
จ้าจ้าแล้วก็เงินก็ใส่ไผ่ใส่มันผู้ใดอยากใส่ไร่ก็ได้ใส่น้อยก็ได้จ้าแล้วก็ไปหาไหว้พร้อม
ใส่ ใส่ไผ่ใส่มัน
ค่ะค่ะใส่ผู้ใด
ตายบาสิใส่นำเลยบ่ให้ใส่จำเนาะใส่ไผ่
เจ้า
ใจให้มาใส่ไผ่ใส่มันเนาะเฮ้ย
แล้วเจ้าก็เอาไปใส่ต้นหนึ่งของเจ้า
ตอนนี้นางลำกำลังแต่งองค์ทรงเคียงอยู่ครับผม อ่า อันนี้ผู้สาวหมู่เก่าติครับนี่นะ
ค่ะค่ะหมูเก่าทั้งหมดค่ะ
มีแต่ผู้สาวน้อยเนาะ
เจ้าเรียก
<laughs> นางลำบนสิฟอนครับผมฟอน ฟอนปัดซัดเพิ่งแมลงนี้
เห็ดเนาะไอ้อื่น
อืม ว่าเฮาดอก <laughs> มีแต่ผู้สาวน้อยผู้ใดผู้เฒ่าเนาะเลย แต่งเอง แต่งเองลำเองนักเลงพอ ผู้สาวน้อยหมู่เก้าวันก้างปลา
เจ้ารีวิวหนูไปเบิ่งตลอด
<laughs> <laughs> เราเฮ็ดถวายหลวงพ่อคำตันนี่เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วทีนี้พอเจ้าเกิดมาแล้วเจ้าเห็นรถบ่
โอ้ยแต่โดนแล้วเกิดมาก็เห็นแล้วเนาะ
มันคือถวายคือกันกับอันเขาเจ้าถวายอันพระธาตุสี่ช่องหลักให้หั่นดอกว่านะ
เอออันนี้มันก็ อันนี้มันได้ผู้ใดมาบะมาบนสิกาได้มาแก้บะสินะ
อ๋อ
ได้เฮ็ดต้นมา อันบะบะเป็นต้นฮาซัดก็ได้เฮ็ดต้นฮาซัดมาสินะ
โอ
เป็นต้นพึ่งก็ได้สินะ
้ โอ้ อะอะอันนั้นคือต้นผึ้งหรือต้นหยังน่ะ
ไปเบิ่งเนาะ
โอ้อันนั้นต้นผึ้ง
แต่ละต้นแต่ละต้นมีสองไม้สามไม้
ต้นผึ้งเนี่ยต้นกล้วยต้นปราสาทก็เป็นปราสาทไปจังนั้น
เออ
เพิ่นทำกันมานานแล้ว สำหรับคนที่ศรัทธาใน หลวงพ่อใหญ่คำตัน เพิ่นบะเพิ่นบนไว้ ก็สิมาแก้บะช่วงออกพรรษานี่ติ
เออเฮาเฮา เฮาแก้บะ ต้นฮาซัดสิก็ต้องมามาเฮ็ดต้นเออมาเฮ็ดออกพรรษา
โอ้ครับเพิ่นบะต้นปราสาทให้มาออกพรรษา
เออออกพรรษาเออ
อ๋อ
บะต้นพึ่งเนี่ยมาแก้ยามใดก็ได้
โอ้
ย้ายต้นนี้
กะบะต้น
บะต้นปราสาทนี่ต้องได้มาเทียบยามออกพรรษาเนี่ย
เออบ่ใส่หลายหรอก
อืม
อย่างร้อยจะไป
อันนี้เราเสียบหยวงครับเสียบหยวง บะ
ใส่ต้นนี้นะใส่ต้นเดียว
ต้นเพิงให้มาออกพรรษาช่วงเดียว คันบะต้น
บาปนี่ใส่ต้นเดียวเนี่ยมันใส่สองต้น
โป๊ะบ่แม่นต้นปราสาทมาออกพรรษาช่วงเดียวต้นเพิงมายามใดก็ได้
ต้นพึ่งมายามใดก็ได้
อืม
สิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดอย่างเดียว
สิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับเป็นช่วง แห่ต้นปราสาทผึ้งของวัดใหญ่ วัดศรีสัตนาคบ้านก้างปลา แห่ก่อนหมู่
เดี๋ยวพอได้ได้เข้าในเมืองแล้ว
นี่ นี่ต้นปราสาทผึ้งอีกต้นหนึ่ง
ฝนตกมาอึกออก
เออ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแก้บาคือกันทีนี้นะ
เฮ็ดอุทิศครับ
โอเฮ็ดอุทิศ อืม
ไหว้พ่อแม่
ถวายให้บรรพบุรุษเนาะครับเนาะ
ล่วงลับ
แต่ถวายให้หลวงพ่อคำตัน ก็มีเฮ็ดทั้งสองแบบเฮ็ดอุทิศกับเฮ็ดแก้บะแก้บนครับผม
เฮ็ดไว้
แต่ละครอบครัวเพิ่นก็สิเฮ็ด
รวมกันเฮ็ด
ญาติพี่น้องเพิ่นก็มารวมกันเฮ็ด บ่โซนไปแต่เช้าๆพอเอ๊ะเราเราก็ว่าเรามาเฮ็ดต้นเพิ่งว่ะ
จะมาตอนจะม้วนนะ
หรือว่าเราเฮ็ดอยู่โคดงงพุ่นฮึ
บอกตัวอะไร
เอ๊ะ
ก็เฮ็ดอยู่ครับ
บ่ายโมงคืออยู่
งงก็สิแห่มาพี่ว่าเนาะ
ครับแห่มาฮีนะเบิด
ไปส่องเบิ่งกันนะ
วันนี้มันไม่ค่อยมีงานของ
บอก
ปราสาทผึ้ง
โอ้ยเหงาแล้วเนี่ยนะ
ก็คือสิแม่น เฮ็ดอุทิศก็คือสิแม่นถวายปราสาทให้พ่อให้แม่สิเนาะ
แม่นครับเฮ็ดเงินเฮ็ดทาน
ให้เพิ่นเหินสารให้เพิ่นไปอยู่ทางสวรรค์ชั้นฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นเนาะ
ไปทั้งหลังมั้ย
เอานี้ใส่ก่อน
ใช่ก่อนมา ขึ้นมาช่วย
ทำนี้บ่อยก็ นั่นนะครับ
ผู้เดียวที่มาตา
ครับผม
โอ้ยเก่งครับว่า
ผู้ซอยหมู่สาม
โอ้ เป็นผู้ซอย เอาเป็นตกลงเป็นผู้เฮ็ดหรือเป็นผู้ซอย
เป็นผู้ซอยพร้อมเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้เป็น
ผู้เฮ็ด
เป็นผู้เฮ็ด
เป็นผู้ซอยคนไหนก็ยังว่าเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดอยู่
เออ
ตัว ตัวกับตัวจ้อๆตัวติดติด
ข้างล่างก่อนก็ได้
อันนี้เอา ฝั่งนี้
อันนี้เอาเอา
อันนี้เพิ่นเฮ็ดอุทิศเจ้าของเพิ่นเป็นพ่ออสวทขอนแก่นมาซะเนี่ย
ยกบ่พอ
เพิ่นเป็นเจ้านาย รักษาฮีตประเพณีไว้ครับผม เขาเอิ้นว่าพ่ออสวทติครับผม
จ้า
สวทขอนแก่นนะครับ เป็นไทยบ้านกลางป่าก่อนนี้นะ อืมเพิ่นมารักษา
เครือข่ายอันเดียวกันก็ซ่อนมาเลยเนี่ย
มารักษาฮีตรักษาของไว้ อันนี้เฮ็ดให้บรรพบุรุษเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ตัดสี่สิบห้า
เป็นประเพณีอันนี้สัมภาษณ์ได้เลยนะสัมภาษณ์ประเพณีอันนี้เนี่ยผู้นี้เนี่ย
ลงหลุม
มาห้าร้อยเนี่ย
นี่เอาลงหลุมเลย
อืมผู้คักแน่ด้านประเพณีนะ ผู้คักแน่ด้านประเพณีบ้านกลางป่าตัวนี้นะ
มึงแน่แนวเดี๋ยว
กินก็เรื่องบ่แม่นนะ น้ำกับอะไรมาด่ะก็ เฮ้ย
ใส่
ไม่เราตรงมาถึง
อันนี้กำลังใส่ปั้นลมปั้นใสครับผม เป็น
อารมณ์ปั้นใจ
ว่ามีหางลิว่ามีหางลินที่ผู้ซอย หางลินบ่ใส่ติ
หางลินบ่มีครับ หางลินบ่มีครับมีแค่น้อยนะ
แต่เธอมีห้างลิ้น
เออเอาคู่ได้มาก
ถึง
คู่ได้มากเรียกเขาให้เขามั่งเลยจ้ะ
เพอันนี้เป็นประเพณีบ้านกลางป่าครับผม อันนี้ข้าวโพดเด้อครับบ่แม่นต้นเพิ่งครับ บ่บ่เกี่ยวกันนะครับนี่นะ ว่าเลี้ยงอุหุยเข้าใจว่าเป็นดอกเพิ่งก็แม่น
น้ำความไหล
บอกนะ
น้ำความไหลข้าวโพด
เพิ่นสิติดใส่อีกอะที่สำคัญนะโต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  ไว้ให้บรรพบุรุษช่วงออกพรรษาครับผม โอ้โถ นี่ก็สิประดับประดาใส่ต้นเพิงเพิ่นครับผม
นี่อย่างวันบ่แล้วมา บ่มีอย่างเลย
นกน้อยเลย นกน้อยลอยลัง
ต้นปราสาทผึ้งครับผมต้นปราสาทผึ้งอุทิศ อุทิศให้ ผู้ตายครับผมอันนี้เป็นของไทยบ้านบ้านไผ่บ้านมันลูกหลานเพิ่นก็สิมารวมกันเพื่อเฮ็ดต้นปราสาทผึ้งถวาย อุทิศให้ถวายหลวงพ่อคำตันนะครับเพื่ออุทิศให้บรรพบุรุษครับผม อันนี้เป็นของตระกูลผุยมาศ เป็นของปู่พันธุ์ผุยมาศเนี่ย เนี่ยเบิ่งสิถ่ายรูปให้เบิ่งปู่พันธุ์นี่ เนี่ยปู่พันธุ์ นี่รูปรูปตอนเพิ่นบวชครับผม บวชอยู่วัดศรีสัตนาคนี่แหละครับ แต่ว่าตอนเพิ่นเสียนี่เพิ่นเสียตอนเป็นฆราวาส เสียตอนปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามครับ นายพันธุ์ผุยมาศ วันนี้ลูกหลานเพิ่นก็เฮ็ดปราสาทผึ้งถวาย ถวายให้ผู้ตายสุผู้สุคนนี่ละเนี่ย ลูกหลานเพิ่นก็ตายแล้วเพิ่นก็ถวายพร้อมกันนี่ละครับผมเป็นต้นดอกดอกผึ้งต้นผึ้งต้นผึ้งปราสาทผึ้ง เพื่อถวาย วันนี้ พี่น้องปองไปลูกหลานเพิ่นก็สิมารวมกันเฮ็ดนี่นะ นี่ลูกหลานก็มารวมกันเฮ็ดนี่นะ มาจากต่างประเทศก็มีก็นี่นะ
มา มาแต่พุ่นเด้ออันนี้นะ
<laughs> มาแต่ต่างประเทศ <laughs> มาแต่ต่างประเทศพี่น้องมาต่างประเทศ
ประเทศเด้อ เออปลาไหล ปลาไหลมาแต่ต่างประเทศ
<laughs> มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นปราสาทผึ้งบ้านกลางป่าครับผม เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ชุมชนโบราณเมืองเลย เพิ่นเฮ็ดต้นปราสาทผึ้งเพื่อแก้บาแก้บนหลวงพ่อใหญ่คำตันแล้วก็เฮ็ดถวายบรรพบุรุษอันนี้เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้าน วันนี้บ้านของ แต่ละบ้านเจ้าของก็สิเฮ็ดไปให้ถวายบรรพบุรุษคือกันครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็เนาะมื้อคลิปต่อไปสิเบิ่งขบวนแห่เพิ่น เบิ่งนำนางนำฟ้อนแต่ปีนี้มีขบวนเดียวเด้อเพิ่นบ่ได้แห่รวมกัน เพราะว่า มันมีปัญหาน้ำท่วมบัดนี้หมู่เก่าก็เลยเฮ็ดก่อนหมู่ตอนแรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดรวมกันทุกๆหมู่ในตำบลนั่นละมีการแข่งขันการฟ้อนการรำกันเฮ็ดต้นปราสาทผึ้งแต่น้ำมันท่วมเพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดพร้อมกันครับผม คลิปต่อไปเบิ่งการฟ้อนการแห่ของบ้านกลางป่าหมู่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ และคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้าผู้ค้าเสียงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ